สวัสดีครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวอย่างงานนะครับ เป็นบอร์ด PRINTER นะครับ เป็นภาคจ่ายไฟของเครื่อง PRINTER ส่งมาให้นะครับ ก็จะมีไฟออก ห้า โวลต์กับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ซึ่งผมดูเบื้องต้นแล้วคร่าวๆแล้วเนี่ย น่าจะจัดวงจรลักษณะก็คือเป็น Half Bridge Converter มานะครับ เป็น Half Bridge มาตรงนี้เป็น main ชุด main นะครับ ชุด main นี่น่าจะส่งออกมา ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วก็มีชุด Standby นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น Standby ไหม เพราะเป็นเครื่องปริ้นนะครับ นี่คือชุด ห้า โวลต์นะครับ ออกมาหม้อแปลงด้านนี้ ส่วนไอตัวหม้อแปลงตัวนี้เป็นหม้อแปลงไดนะครับ ที่ส่งมาจากจากด้านนี้ด้าน output นะครับ ส่งกลับมาให้ตัว Half Bridge Converter นี้ทำงานนะครับ ส่วนชุดนี้ ส่วนชุดนี้น่าจะเป็นชุด พี เอฟ ซี ครับ ที่มีไฟ สามร้อย เข้ามาด้านนี้นะครับ ผ่านพวก line filter แล้วก็ส่งมาที่ชุดนี้นะครับ อันนี้เป็นทรานซิสเตอร์หรือว่าเป็น MOSFET ก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็เป็นไดโอดไป เดี๋ยวเรามาตรวจดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนทำการซ่อมนี่ เดี๋ยวผมทำความสะอาด ล้างล้างน้ำก่อนนะครับ ล้างแฟบล้างน้ำจับมันอาบน้ำก่อน เพราะว่ามีคราบมีอะไรสกปรกเยอะแยะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันในวงจรกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดกันนะครับ ผมก็ใส่น้ำยาเข้าไป ไอ้น้ำยานี่ก็ไม่ต้องหายากนะครับ ไอ้ที่ล้างจานเรานี่แหละ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไป เราก็ปัดฝุ่นปัดอะไรออกนะครับ ผมทำบ่อยนะครับ ทำหลายคลิปแล้วล่ะ บางคนก็มาต่อว่าผมอยู่นิดๆหน่อยๆว่าล้างได้ยังไง แต่จริงๆอ่ะเขาล้างกันจริงๆครับ เขาล้างอย่างนี้แหละ แต่ทุกวันนี้มันอาจจะมี มีน้ำยาขายแล้วนะครับ น้ำยาที่ขายสำเร็จรูปน้ำยาแช่บอร์ดอะไรประมาณนั้น แต่ว่าเราก็ใช้น้ำยาตัวนี้ก็ได้นะครับ ไอ้ที่ล้างจานเราเนี่ย แล้วก็หรือไม่ก็ผงซักผ้าก็ได้นะครับ เพราะว่าผมล้างทีวีพวกจอแก้วสมัยที่ซ่อมจอแก้วใหม่ๆ ก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็หายเลยครับ หายนะ บางทีมันมีอาการกวนๆรวนๆมันก็หายนะครับ แต่หัวใจหลักความสำคัญของมันก็คือล้างเสร็จแล้วเนี่ยเป่าให้แห้งครับ ทำให้มันแห้ง ไม่ให้มันมีน้ำเกาะ เท่านั้นเองครับ ก็ล้างไปประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ที่เราว่าจะสะอาดมากน้อยเท่าไหร่ ทำให้แห้งเป็นพอครับ หัวใจหลักสำคัญ ถึงจะแช่น้ำยาที่ที่เป็นน้ำยาของเขาโดยโดยตรงน่ะ แช่เสร็จแล้วเราก็ต้องมามาล้างทำความสะอาดน้ำเปล่าเหมือนเดิมครับ ยังไงก็ต้องทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า ล้างพวกเศษพวกคราบออกนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ น้ำใส่จัดการเลยนะครับ บางตัวมันอาจจะเป็นหม้อแปลงมีน้ำมีอะไรขังเราก็ดูดีๆนะครับ แต่นี่มันปกติละคงไม่มีอะไรมาก แต่ก็ยังไงก็ทำให้มันแห้งเท่านั้นเองครับ ไม่มีอะไรมาก สังเกตดูจะเห็นความสวยงาม วาวขึ้นนะครับ เนี่ยฝุ่นก็ไม่จับไม่อะไรละ อาจจะบางบางจุดเราอาจจะใช้ทินเนอร์ล้างอีกรอบนึงนะครับ อันค่อยไปทำละเอียดอีกรอบนึง มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็จะเหมือนของใหม่เลยนะครับ วุบวิบวับวิบวับนะครับ แล้วก็เรามาสำรวจดูนะครับ ก่อนที่เราจะจ่ายวงจรจ่ายไฟอะไรเข้าไปนี่นะครับ สิ่งที่ผมสังเกตได้นะครับ พบเห็นได้เลยก็คือ การที่บอร์ดตัวนี้ใช้ใช้ใช้มานานนะครับ ใช้มานาน ก็จะทำให้อุปกรณ์เนี่ยมันเกิดการหลวมหลุดล่อนนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ อย่างตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัว เอ็น ที ซี นะครับ ตัวนี้จะต่อลงกับนิวตันไปให้ครบวงจรนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่เลยนะ เนี่ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่เลยนะครับ เนี่ยหลวมนะครับ แล้วก็ชุดไฟเข้าด้วยตามนี้นะครับ หลวมนะ ตัวนี้อาจจะทำงานไม่ได้ มันคง มันคงจะยังไม่หลวมมากในตอนแรก คงจะไปโดนแปลงของผมปัดไปปัดมาทำงานนะครับ ปัดไปปัดมาก็คงได้หลวมนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งคราวนี้ ที่น่าจะเป็นปัญหาหลักก็คือชุดชุดนี้เลย ชุดนี้ครับ ชุดเมน ชุดเมนนี่ก็หลวมครับ จะให้ดูนะ ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องจะมองเห็นไหม เนี่ยชุดเมนมันหลวมครับ อันนี้หลวมแบบเหนือชั้นอยู่นะครับ ถ้าเราไม่สังเกตให้ดีเนี่ยเราจะเห็นตะกั่ว ต้องสังเกตให้ดีๆครับ แล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์หน่อย จะเห็นตะกั่วหลุดร่อนนะครับ มันจะไม่ไม่หลุดไม่ร่อนอะไรมาก แต่ถ้ามันเปิดไปเนี่ย เราเปิดไปที่ใช้ความร้อนแล้วมันก็จะหลุดเองครับ อันนี้มันขยับไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันมีซิงค์อยู่ เพราะฉะนั้น ในภาพรวมนะครับ ในภาพรวมเราก็ต้องบัดกรี บัดกรีทุกอย่างก่อนนะครับ ไล่บัดกรีให้หมดนะครับ บัดกรีแล้วไม่แน่ครับ อาจจะหายเลยนะครับ อาจจะหายเลย อาจจะวัดไฟพวกนี้ออกได้ตามนี้เลยนะครับ นี่นะ ไฟตามนี้เลยนะครับ มี ยี่สิบสี่ โวลต์ มี ห้า โวลต์นะครับ อาจจะออกเลยก็ได้ ตอนนี้ถามว่า อ่า ผมเสียบไฟเลยได้ไหม ผมยังไม่กล้าเสียบไฟวัด เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรา มันหลุดมันหลวมอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้มีอะไรช็อต หรือว่าสัญญาณมันไม่ได้ อาจจะ ทำงานผิดพลาดแล้ว ระเบิดนะครับช็อตไปใหญ่กว่าเดิมนะครับ มากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำในเบื้องต้นคือ หนึ่ง ทำความสะอาด สอง บัดกรีไล่บัดกรีให้หมดนะครับ แล้วค่อยมาพิจารณาดูวงจร ถ้าหาย ถ้ามันหายเลยเราก็โชคดีไป แต่ว่าเดี๋ยวเรามาค่อยไล่วงจรดูหลักการทำงานของมันนะครับ คงไม่ให้เพื่อนๆเสียเปล่านะครับ ขอให้หาย ขอให้หายนะครับ ทำเสร็จแล้วขอให้หายทีนะครับ เราก็จะไปศึกษาตัววงจร พูดจะไม่ขาดคำเลยครับเนี่ย หลุดไปแล้ว อันนี้ไฟ ไฟเข้าเลยครับ ไฟเข้าเลย แรกๆมันคงยังไม่หลุดหรอก ผมทำความสะอาดนะครับ เอาแปรงปัดไปปัดมาเนี่ยเนี่ยหลุดนะครับ ไอตัวพวกนี้อยู่ในซิงค์นะครับ มันก็เลยแน่นอยู่ แต่มันก็หลุดอยู่นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมไล่บัตรกรีให้หมดนะครับ ไล่บัตรกรีให้หมดแล้วค่อยมาคุยกันนะครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่บัตรกรีทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับ ก็เหลือแต่ชุด SMD นะครับ อุปกรณ์ที่วันวางแปะปิ้นด้านบนนั้นไม่ได้บัตรกรีนะครับ แต่ก็เอา hot air เป่านะครับ เป่าเป่าเป่าไล่ความร้อนหน่อยนะครับ ก็ไล่ให้มันร้อนๆหน่อย อาจจะหลวมบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ แต่เท่าที่ดูคือหลวม หลวมแทบจะทุกตัวนะครับ ก็คือมีขนาดหม้อแปลงก็ยังหลวมนะครับ ชุดชุดออกเนี่ยก็หลวมนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการอะไรที่ใช้ใช้นานมานานนะครับ แล้วสิ่งที่ผมบัดกรีออกนะครับ ในตอนนี้ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ ชุดนี้นะ ชุดนี้ ห้าโวลต์ ห้าโวลต์อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นชุด ยี่สิบสี่ โวลต์กับ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ พี เอฟ ซี ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแบ่งภาคแบ่งส่วนกันก่อนนะครับ ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ เพื่อลำดับการไล่การซ่อมนะครับ เผื่อใครๆได้ได้ซ่อมพวกนี้นะครับ คราวนี้สิ่งที่สิ่งที่ผมจะต้องเช็คก็คือ ก็คือเราจะรู้ว่ามันมีไฟออกกี่ชุดนะครับ ชุดมันจะมีไฟออกบวกลบห้าโวลต์นะครับ อ่า บวกลบห้าโวลต์ แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ มันจะมีไฟอยู่ สอง สาม ชุด สอง ชุดนะครับ ก็ว่าได้นะ ก็ไล่เลยนะครับ ไล่เลยนะ ชุดแรกครับ ชุดแรกเนี่ย ก็จะเป็นชุดหนึ่งนะครับ ผมจะให้เป็นชุดไฟ ไฟ สามร้อย โวลต์ครับ ดี ซี นะ ชุดนี้จะมาจากไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ก็คือตั้งแต่ตัวนี้นะครับ ผ่านฟิวส์ ผ่าน line filter พวกนี้นะครับ เข้าที่ไดโอด bridge นะครับ จนมาถึงที่ capacitor อ่า ชุดนี้เรียกว่าเป็นชุดไฟ สามร้อย แล้วกันนะครับ ชุดที่สองครับ ชุด พี เอฟ ซี ครับ อ่า ชุด พี เอฟ ซี ชุดนี้นะ พี เอฟ ซี เป็นหม้อแปลงตัวเหลืองๆครับ ที่มันอยู่ในในฝั่งของกาวร้อนนะครับ ตัวนี้จะดูยากหน่อยนะครับ จะดูยากหน่อยนะ กาวร้อนครับ กาวร้อนกาวเย็นมันแยกยังไง มันแยกตรงนี้เลยครับ เพื่อนดูปริ้นตรงนี้นะ มันจะผ่าครึ่งมาตรงนี้เลย มันไม่มีอะไรโล่งๆเลยนะครับเนี่ย เนี่ยตรงนี้เลยนะครับที่เขียนอย่างเงี้ยมันโล่งเลยนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ย ถ้าเป็นทีวีเนี่ยอาจจะสกรีน อาจจะพิมพ์อะไรแปะให้ดำๆขาวๆให้เราเขาเห็นชัดเจนเลยนะครับ แต่ตัวนี้เขาแยกมาอย่างนี้ครับ อันนี้คือฝั่งฝั่ง output ฝั่งกาวเย็นนะครับ อันนี้คือฝั่ง input ก็ได้ฝั่งกาวร้อนนะครับ จะมี ไอ ซี ตัวนี้เป็นตัวควบคุมควบคุมพันนะครับ ควบคุมพันฝั่งนี้นะครับ แล้ว ไอ ซี ตัวนี้ทำอะไรเอ่ย อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ไอ ซี ตัวนี้ทำอะไร มันคุมพันอยู่แล้วนะครับ แต่มันจ่ายอะไรบ้าง อ่า เรามาดูฝั่งฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก่อนนะ ชุดต่อมานะครับ ภาคที่สองนะ ตัวนี้จะรับไฟ สามร้อย สามร้อย เข้ามาแล้วอัพขึ้นให้เป็น สามร้อยแปดสิบห้า ถึง สี่ร้อย โวลต์ ดี ซี ครับ เพื่อป้อนต่อไปยังชุดที่สามครับ อ่า เพื่อป้อนต่อไปยังชุด ชุดไฟยี่ อ่า ชุดไฟ ยี่สิบสี่ กับชุด สี่สิบสอง โวลต์ครับ ชุดนี้นะ ผมไม่เรียกแล้วเป็นชุด main ชุดอะไรนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น power supply มันจะเป็นชุดนี้นะครับ ชุด สี่สิบสอง กับชุด ยี่สิบสี่ ครับ ชุดนี้จะออกพร้อมกัน ออกพร้อมกันนะครับ ชุดที่สี่ครับ ชุดไฟบวก แล้วก็ลบ ห้า โวลต์ครับ ชุดนี้นะ จะไม่มี standby จะไม่มี main จะไม่มีอะไรแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีคำว่า พี เอฟ ซี อยู่ เนี่ย พี เอฟ ซี มันเป็นชุดวงจรที่อัพ อัพ อัพขึ้นนะครับ ที่เพิ่มกำลังไฟขึ้น เพราะฉะนั้นมันมีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ภาคนะครับ สี่ ภาคนะ สี่ ภาค ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ อ่า ผมเห็นคราวนี้ผมเห็นนะครับ ก็คือว่าปกติเนี่ย ชุด ห้า โวลต์นี่ ถ้าเป็นทีวีอาจจะเรียกว่าเป็น เอส ที บี เป็นชุด standby นะครับ แต่ แต่อันนี้มันไม่ใช่ชุด standby มันจะเป็นชุด ห้า โวลต์หลักๆเลยนะครับ อ่า เขียนเป็น block diagram นะครับ อ่า ชุด สามร้อย นะครับ อ่า ชุด สามร้อย ดี ซี ชุด พี เอฟ ซี ครับ อ่า ชุด พี เอฟ ซี พี เอฟ ซี เนี่ย ก็จะมี มี ไอ ซี อยู่หนึ่งตัวนะครับ ไอ ซี นะ อ่า มี ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ควบคุม พี เอฟ ซี นะครับ ส่งพันเข้าไปนะ ให้ พี เอฟ ซี ทำงาน เมื่อ พี เอฟ ซี ทำงานได้ จะเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะส่งไปให้ชุด ชุดไฟ ยี่สิบสี่ กับชุดไฟ สี่สิบสอง นี้ทำงานครับ ชุดนี้นะ ก็ออกไป ออกเป็น output นะครับ แล้วชุด ห้า โวลต์ล่ะ เมื่อ พี เอฟ ซี ทำงานได้นะครับ เขาก็จะส่งไฟมาชุด ห้า โวลต์เหมือนกันนะครับ มันต่างกันแล้วนะ บวกลบ ห้า โวลต์นะครับ ชุดนี้นะ แล้วชุดบวกลบ ห้า โวลต์นี่ก็ใช้ ไอ ซี เบอร์นี้ครับ ไอ ซี ตัวเดียวกันนะครับ ในการคุมพัน เนี่ย ประมาณนี้นะ เป็นพันนะครับ พัน ประมาณนี้นะ อ่ะ ลองดูครับ คราวนี้ ไอ ซี ตัวที่ว่า ไอ ซี ตัวนี้ครับ เบอร์นี้นะ เบอร์นี้นะครับ ซี เอ็ม หกแปดศูนย์เจ็ด จี นะครับ ไอ ซี เบอร์นี้ไฟเข้าขาแปดครับ แล้วเขาจะเขาจะทำให้ พี เอฟ ซี ทำงานก่อนเป็น step ที่หนึ่งนะครับ step ที่หนึ่งนะ อ่า ไฟเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ ตรงนี้ step ที่สอง เมื่อ พี เอฟ ซี ทำงานได้เรียบร้อยเนี่ย มันจะมีชุดป้อนกลับมีอะไรมานะครับ บอกว่า บอกว่าชุด ชุด ชุดเนี้ยทำงานเรียบร้อยแล้ว พี เอฟ ซี ทำงานได้นะ ไอ ซี ตัวนี้ก็จะจ่ายพันออกไปอีกครับ น่าจะออกไปที่ขาสิบนี่แหละ เท่าที่ผมดูใน Data Sheet นะครับ ออกไปขาสิบ ขาสิบนี่จะไปสั่งให้ชุดนี้ทำงานครับ ชุดห้าโวลต์ตัวนี้ทำงาน อ่ะ แต่ละชุดอยู่ตรงไหนครับ ชุด พี เอฟ ซี ครับ ชุดนี้ครับ เป็น MOSFET ตัวนี้ หม้อแปลงตัวนี้ MOSFET ตัวนี้นะครับ แล้ว ไอ ซี ตัวนี้เป็นตัวคุม เนี่ย คุมตัวนี้ MOSFET อยู่ตรงนี้นะครับ คุมตัวนี้นะ พี เอฟ ซี ทำงานได้เลยปั๊บ มันก็จะส่งพันมาเข้าที่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อ่า ตัวห้าโวลต์นะครับ ตัวห้าโวลต์ ไม่รู้ว่าตัวไหนแล้ว ลงไปลงมาแล้วครับ สับแล้ว อ่า สมมุติห้าโวลต์อยู่ตรงนี้ เหตุผลที่ผมต้องถอดออกนะครับ หนึ่ง ตัวนี้มันใช้งานมานานนะครับ ไอ้ ไอ้ตัว ไอ้ตัวระบายความร้อนข้างหลังเนี่ย มันก็จะเสื่อมแล้ว ไอ้ตัวซิลิโคนนะครับ มันจะแห้งนะครับ มันก็จะต้องทาใหม่นะครับ เราก็จะละเอียดหน่อยนะครับ ถ้าเราปล่อยเลยมันก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ทนนะครับ เพราะว่ามันใช้ไปใช้มานานแล้ว ขนาดพวกนี้ข้างใต้ขนาด C capacitor สี่ร้อยโวลต์ยังหลวมครับ ขั้วยังหลวม เพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็ไม่เหลือละ อันนี้ผมถอดแล้ว อันนี้ผมยังไม่ถอดนะครับ ตัวนี้ยังไม่ถอด ตัวนี้ยังไม่ถอดนะครับ แต่ตัวนี้ถอดแล้วก็หมุนน็อตออกแล้วก็แปะใหม่นะครับ ใส่ใช้ซิลิโคนแปะเข้าไปใหม่นะครับ ระบายความร้อนมันก็จะได้ทนขึ้นนะครับ ก็ชุบชีวิตมันขึ้นใหม่ อาบน้ำปะแป้งใหม่นะครับ อ่ะ คราวนี้ครับ เรามาดูกันครับ เรามาดูกัน ผมรู้ได้ไงว่าชุดไหนทำงานก่อน ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นครับ ก็เลย ก็เลยถอดชุด ชุด พี เอฟ ซี ออกก่อน ถอดชุด พี เอฟ ซี ออก พอถอดชุด พี เอฟ ซี ออกมาวัดไฟห้าโวลต์มันไม่ออกครับ ตอนแรกวัดไฟห้าโวลต์มันออกนะครับ ออกปั๊บ ก็เลยถอดชุด พี เอฟ ซี ออก พอถอดออกปั๊บ ชุดห้าโวลต์มันไม่มีไฟครับ ก็เลยไปเปิดไปไล่วงจรดูดีๆ ก็เห็น ไอ ซี ชุดนี้มัน พี เอฟ ซี ทำงานก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองทดสอบกันดูครับ เพื่อนๆก็ได้ความรู้ใหม่นะครับ ผมก็ได้ความรู้ใหม่ไปพร้อมๆกัน ก็เลยมาบอกเล่า เก้าสิบ กันนะครับ มันจะไม่เหมือนทีวีละ ดูนะครับ เปิดนะครับ ผมก็จะวัดที่ C สี่ร้อยโวลต์ก่อนอันดับแรกเลยนะครับ ตอนนี้ผมถอด พี เอฟ ซี ออกนะครับ เอาพัน พี เอฟ ซี ออกไม่ให้ พี เอฟ ซี มันทำงานนะครับ เดี๋ยวผมวัดไฟ สี่ร้อยโวลต์ให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วเราก็มาเช็คที่ ไอ ซี เบอร์นี้นะครับ อันนี้ ห้าโวลต์นะ อะ ลองดูนะ เปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า เปิดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ไฟ สี่ร้อยโวลต์อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เพื่อนดูนะครับ C สี่โวลต์นะครับ ปั๊บเข้ามา ตอนนี้ได้ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ พี เอฟ ซี ไม่ทำงาน อ่า พี เอฟ ซี ไม่ทำงานนะ แต่ถามว่าพันมันอยู่ที่ไหนครับ พันมันออกมาที่ พี เอฟ ซี ก่อนอันดับแรกนะครับ ขานี้นะ เนี่ยขานี้นะครับ ออกมาขานี้ครับ สังเกตพันนะครับ อันนี้คือสัญญาณพันนะครับ เดี๋ยวผมใช้ scope จับให้ดูนะครับ นี่นะ พี เอฟ ซี จะทำงานก่อนนะครับ จากนั้น พี เอฟ ซี ทำงานได้เนี่ยเขาจะส่งจาก ไอ ซี ตัวเดิมเลยครับ ส่งพันมาตรงนี้ครับ ส่งพันมาขานี้ สังเกตนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่า ไอ้ห้าโวลต์นี่ไม่ทำงานครับ เนี่ยดูครับ ห้าโวลต์ไม่ทำงาน มันมีไฟมารอแล้ว เนี่ยไฟ สามร้อยยี่สิบเจ็ด โวลต์มารอแล้ว แต่พันไม่ออกครับ พันออกจาก ไอ ซี เบอร์นี้แหละครับ ไอ ซี เดียวกันเนี่ย ถ้า พี เอฟ ซี ไม่ทำงาน ไอ ซี ห้าโวลต์ก็ทำงานไม่ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดแป๊บนึง อ่า ปิดแล้วนะ เรามาวัดที่ output ครับ อ่า เปิดนะครับ output นะครับ อันนี้ ground ห้าโวลต์ออกไหม ห้าโวลต์ไม่ออกนะครับ ตอนนี้ไม่มี ห้าโวลต์ออก แล้วก็ สี่สิบสอง โวลต์ไม่ออก ยี่สิบสี่ โวลต์ไม่ออกนะครับ ไม่มีออกสักตัวนะ อ่า คราวนี้ผมจะพาเพื่อนวัดสัญญาณพัน พี เอฟ ซี นะครับ พี เอฟ ซี จะทำงานอันดับแรก จากนั้นเมื่อ พี เอฟ ซี ทำงานได้ เขาก็ส่งมาที่ half bridge ตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ส่งสัญญาณมาที่บวกห้าโวลต์ตรงนี้ครับ ตัวนี้นะ พอบวกห้าโวลต์ทำงานได้นะครับ ห้าโวลต์ก็มาสั่งให้ชุดนี้ทำงานต่อ โดยประมาณนี้นะครับ เตรียม scope เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ผมจะพาเพื่อนวัดพันนะครับ วัดพันนะ พันชุดแรกที่ทำงานคือพันทิกที่ขา gate พี เอฟ ซี นะครับ ชุดนี้นะ ตอนนี้ผมลอยขา gate ออกนะครับ เนี่ยชุดนี้นะครับ นี่คือพันของเขานะ อันนี้คือออกจาก ไอ ซี ชุดนี้นะครับ เมื่อ พี เอฟ ซี ทำงานเรียบร้อยแล้วเนี่ย พันก็จะส่งจาก ไอ ซี นี้มาที่ขา gate ตัวที่สองตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้นะ มันยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งให้ พี เอฟ ซี เขาทำงานนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนี่นะ อันนี้ชุดห้าโวลต์ครับ อ่า ชุดห้าโวลต์ แล้วอันนี้ชุด half bridge converter มันก็ยังไม่ทำ อ่า ยังไม่มีไฟยังไม่มีอะไรมานะครับ เพราะฉะนั้นชุดแรกก็คือชุดหลักก็คือชุด พี เอฟ ซี จะต้องทำงานก่อน ตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ ผมก็จะบัดกรีพันเข้ามาตรงนี้นะครับ เข้าขา gate สั่งให้ พี เอฟ ซี ตัวนี้ทำงานนะครับ แล้วเรามาวัดไฟดูนะครับ ตอนนี้สั่งให้ พี เอฟ ซี ทำงานแล้วนะครับ ผมปล่อยสัญญาณพันเข้ามาที่ขา gate เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราใช้มิเตอร์วัด พี เอฟ ซี ก่อนนะครับ วัดที่ C ตัวนี้นะครับ อ่า C ตัวนี้นะ เมื่อกี้เราวัดได้ สามร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ โดยประมาณนั้นเนาะ อ่า วัดปั๊บ ตอนนี้ พี เอฟ ซี ได้ สามร้อยเจ็ดสิบ ครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ พี เอฟ ซี ทำงานแล้วนะ พี เอฟ ซี จะทำงานก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับ อ่า ปิดก่อนนะ คราวนี้เมื่อ พี เอฟ ซี ทำงานเรียบร้อยนะครับ ชุดที่จะออกจากข้างหลังนี้ยังไม่ออก เพราะว่ามันจะมี ห้า โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบสอง โวลต์ ไอ้ สี่สิบสอง โวลต์กับ ยี่สิบสี่ โวลต์คือชุดนี้ครับ ผมก็ลอยออกไปแล้ว ไอ้ ห้า โวลต์ ผมก็ถอดชุดนี้ออกแล้วนะครับ อ่า ลองดูนะครับ คราวนี้ เรามาวัดสัญญาณพันกันครับ อ่า เปิดเลยนะครับ สัญญาณพันเมื่อกี้เราวัดแล้วมันยังไม่ได้ อ่า ยังไม่ได้นะ กาวอยู่ตรงนี้นะครับ จิ้มกาวตรงนี้ไป อ่า เปิดนะครับ อ่า เปิดเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้วัดสัญญาณพันที่ ที่ขานี้นะ มันยังไม่มานะครับ เนี่ย สัญญาณพันมาเรียบร้อยครับ เมื่อ พี เอฟ ซี ทำงานนะครับ พี เอฟ ซี อยู่นี่นะ เนี่ย ตอนนี้ พี เอฟ ซี เขาทำงานเรียบร้อยแล้วครับ มานี่นะ มันก็พันมันไม่ได้ละ อ่า มันก็จะส่งพันออกมาด้านนี้ครับ อันนี้คือเป็นพันของไฟ ห้า โวลต์ครับ แล้วด้านนี้มีพันไหม อ่า ด้านนี้ก็ยังไม่มีพันครับ เนี่ย ยังมีพันไม่มีอะไรเข้ามานะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้คือวัดให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ศึกษาไปด้วยกัน อ่ะ ต่อไปผมก็จะเอา เอา ห้า โวลต์เข้านะครับ ห้า โวลต์เข้านะ ตอนนี้เอา ห้า โวลต์เข้าเรียบร้อยนะครับ ชุด ห้า โวลต์ทำงาน พี เอฟ ซี ทำงานเรียบร้อยนะครับ เราก็วัดไฟ ห้า โวลต์ได้เลยครับ อ่า ไฟ ห้า โวลต์นะ อันนี้ ground นะครับ แล้วนี่ ห้า โวลต์ครับ อ่า ห้า โวลต์ออกเรียบร้อยนะครับ ลบออกไหม ลบก็น่าจะออกนะครับ เนี่ย ลบ ห้า โวลต์นะครับ แล้ว สิบ สี่สิบสอง โวลต์ออกไหม สี่สิบสอง โวลต์น่าจะยังไม่ออกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าชุดนี้นะ ชุด Half Bridge Converter ตรงนี้นะครับ เขาจะผลิตไฟ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบสี่ กับ สี่สิบสอง นะครับ อ่า มานี้เรียบร้อยนะครับ มาต่อกันนะครับ ด้วยความที่ผมอยากรู้นะครับ อยากรู้อยากทดลองนะครับ ว่า ว่าชุด Half Bridge เนี่ย ชุด ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบสอง โวลต์ กับชุด ห้า โวลต์นี่มันเป็นอิสระซึ่งกันและกันไหมนะครับ ผมก็เลยลอยชุด ห้า โวลต์นี้ออกนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าลอยชุด ห้า โวลต์นี้ออกแล้วเนี่ย ถ้า สี่สิบสอง โวลต์ไม่ออกก็แสดงว่า ไอ ซี ตัวนี้ครับ ผมไม่ได้ไล่วงจรนะ ผมคิดว่า ไอ ซี ตัวนี้มันกินไฟ ห้า โวลต์ มันเอาไฟ ห้า โวลต์มาเลี้ยงนะครับ เพื่อส่งพันกลับขึ้นมาด้านนี้นะครับ อ่า โดยประมาณนี้นะ เราก็ลองอย่างนี้เลยครับ เอาง่ายๆอย่างนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่า ลองเลยนะ สาม สอง หนึ่ง อ่า เปิดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ไฟ สี่ร้อยโวลต์น่าจะมีแล้วนะครับ อ่า ลองดูนะครับ อันนี้ ground นะครับ ไฟ ห้า โวลต์ออกไหม ไม่ออกนะครับ ไฟ สี่สิบสอง โวลต์ออกไหม ไม่ออกครับ อ่า ห้า โวลต์ไม่ออก ยี่สิบสี่ โวลต์ไม่ออก สี่สิบสอง ไม่ออกนะครับ ก็สรุปว่า สรุปว่า ไอชุด Half Bridge Converter เนี่ยชุดไฟ ยี่สิบสี่ เนี่ยที่จะออกได้เนี่ยก็ต้องใช้ไฟ ไฟ ห้าโวลต์นะครับ ไฟ ห้าโวลต์ตัวนี้นะ อ่ะลองดูนะครับ ลองดูว่า มันทำงานไหมอ่ะเปิดนะครับ ไฟ สี่ร้อยโวลต์ทำงานไหมอ่าลองดูนะ เนี่ยทำแล้วครับ สามร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ ได้หมดนะครับ พี เอฟ ซี ทำงานแล้วนะครับ แต่ Half Bridge ไม่ทำงานนะครับ แล้วไฟเนี่ยมีไหมอ่าพันมันก็ขึ้นนะครับเนี่ย โอเค งั้นเราก็เป็นที่ หายสงสัยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเขียนบล็อกไดอะแกรมสรุปอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะเอา ห้าโวลต์ใส่นะครับ ห้าโวลต์ใส่แล้ว สี่สิบสองโวลต์จะออกไหม ถ้าไม่ออกก็แสดงว่าซ่อมชุดนี้ต่อนะครับ ถ้าออกก็จบนะครับ หลังจากที่ใส่ชุด ห้าโวลต์เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ผมก็ไล่วงจรแล้วนะครับ ไล่วงจรแล้ว ก็สรุปว่าถ้าเราไม่ใส่ชุดชุด ห้าโวลต์เนี่ย ไอ ซี ชุด ยี่สิบสี่โวลต์เนี่ย มันก็จะไม่ทำงานนะครับ สี่ชุดนี้นะ ชุดนี้นะครับ เพราะว่า ไอ ซี ชุดนี้จะรับไฟ สิบหก โวลต์เป็นไฟเลี้ยงเข้ามาครับ ประมาณไฟ สิบหก แล้วก็ลดลงมาเหลือ สิบสี่ โวลต์ เข้าที่ขา สิบห้า นะครับ แล้วทำไม ทำไม ห้า โวลต์ อ่า ชุด ห้า โวลต์ไม่ทำงานนะครับ แล้วทำไมมันได้ไฟ สิบ สิบหก โวลต์ ก็คือประเด็นอย่างนี้ครับ หม้อแปลงตัวนี้ครับ มันจะมีสองขด ขดหนึ่งมันจะจ่ายไฟ ห้า โวลต์ออกมานะครับ ก็คือไอ้ ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ไดโอดตัวนี้นะครับ อีกขดหนึ่งมันจะจ่ายไฟ สิบหก โวลต์ครับ ก็คือไดโอดตัวนี้ สิบหก โวลต์นี่จะ จะส่งไปเลี้ยง ไอ ซี ครับ จะส่งมาเลี้ยง ไอ ซี ตัวนี้ ให้ทำงานนะครับ ไอ ซี ตัวนี้ทำงานเรียบร้อยเนี่ย เขาก็จะส่งพัน ผ่านหม้อแปลงตัวนี้ ผ่านหม้อแปลงตัวนี้นะครับ ส่งมาที่ชุดนี้ครับ ชุดนี้นะ ชุด ห้า บิตคอนเวอร์เตอร์นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ ซี ห้า โวลต์ตัวนี้นะครับ มันออกจริงๆก็คือออก ห้า โวลต์จริงนะครับ ออก ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็อีกขาหนึ่งเนี่ย เขาก็จะออก สิบหก โวลต์ครับ เพื่อมาเลี้ยง ไอ ซี ไอ ซี พันตัวนี้นะครับ เนี่ยจากชุดนี้นะ เนี่ยชุดนี้มันจะมี สอง ชุด สอง ขดนะครับ มีหม้อแปลงอยู่ สอง ขด ขดนี้นะครับ กับขดนี้นะ เนี่ยขดนี้ก็ออกมาไดโอดตัวนี้นะครับ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะครับ เท่าที่ผมเช็คดูนะครับ ก็ลองดูนะครับ คราวนี้ไฟ ยี่สิบสี่ ออกไหมนะครับ อ่า เปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เปิดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราเช็คไฟ ห้า โวลต์นะครับ อันนี้กราวนะ ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ อ่า เช็คไฟ ห้า โวลต์ ห้า โวลต์อยู่ตรงนี้ครับ อ่า ห้า โวลต์ออกเรียบร้อยนะครับ ลบ ห้า โวลต์ก็ออกนะครับ แล้วก็ไฟ สี่สิบสอง ครับ อ่า สี่สิบสอง ออกนะครับ ไฟ ยี่สิบสี่ ไฟ ยี่สิบสี่ ก็ออก ก็เสร็จสมบูรณ์ครับ อ่า ปิดก่อน สรุปเรียบร้อยก็คือเสียอะไรไหมบอร์ดนี้ ก็บอกว่าบอร์ดนี้ไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่าหลวมมานะครับ หลวมแล้วก็ชุดชุด ห้า โวลต์ รู้สึกว่าถามกับกับเจ้าของเขานี่จะมีชุด ห้า โวลต์ออกนะครับ ชุด ยี่สิบสี่ โวลต์ไม่ออก ชุด สี่สิบสอง โวลต์ไม่ออกนะครับ โดยประมาณนี้เนาะ หรืออาจจะไม่ออกสักชุดเลย ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเราไม่สามารถที่จะเสียบแล้วก็วัดได้เลย เพราะว่าถ้ามันหลวมอยู่เนี่ย มันจะอันตรายนะครับ เพราะว่าอาจจะมีตัวช็อตตัวพังไปได้ก็มีนะครับ เพราะถ้าเราเจอปั๊บ ก็ควรจะเคลียร์ เคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือบัตรกรีทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วผมก็ถอดไอ้พวกนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถอดเสร็จแล้วก็แปะซิลิโคนใหม่นะครับ ทำความสะอาดตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็ให้มันระบายความร้อนได้สมบูรณ์แบบนะครับ ก็มาสรุปอีกตบท้ายนิดนึงเนี่ยเป็นบล็อกไดแกรมเล็กๆที่ผมทำนะครับ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ สรุปแล้วจริงๆ main จริงๆก็คือเป็น พี เอฟ ซี นะครับ ก็คือไฟ สามร้อย เข้ามา ถ้า พี เอฟ ซี ไม่ทำงานเนี่ย ถ้า พี เอฟ ซี ไม่ทำงานในชุด ห้า โวลต์ก็ไม่ทำงาน เพราะว่าถ้า พี เอฟ ซี ทำงานเมื่อไหร่ มันจะมี มันจะ มันจะมีคำสั่งนะครับ เขียนตกไปตัวหนึ่ง มันจะมีคำสั่งกลับมาบอกให้ ไอ ซี ตัวนี้รู้ว่า พี เอฟ ซี ทำงานเรียบร้อยนะครับ อ่า เมื่อ เมื่อ พี เอฟ ซี ทำงานปั๊บ ไอ ซี เขารับรู้เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะส่งพันออกไปครับ ส่งพันออกมาที่ ที่ชุด ห้า โวลต์นะครับ พอชุด ห้า โวลต์ทำงานได้เรียบร้อยเนี่ย เขาก็จะจ่ายไฟออกไป ออกไปสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนหนึ่งเป็นบวกลบ ห้า โวลต์ไปนะครับ บวก ห้า โวลต์ลบ ห้า โวลต์นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ สิบหก โวลต์ มาเลี้ยง ไอ ซี ไอ ซี เบอร์นี้นะครับ ไอ ซี เบอร์นี้ ไอ ซี ตัวนี้ก็จะส่งพันออกมา สอง เส้นนะครับ อ่า สอง เส้น ส่งผ่าน opto มา มาทำให้ MOSFET ชุด ยี่สิบสี่ กับ สี่สิบสอง โวลต์นี้ทำงานครับ ก็โดยประมาณนี้นะครับ หลักการก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ก็จะมี opto สอง ตัวนะครับ opto ตัวหนึ่งนี่ก็จะเช็คแรงดันไฟ ห้า โวลต์ ตัวป้อนกลับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ทำงาน ก็จะเป็นลักษณะถ้ามี overload หรือมี มีกระแสเกิน มีอะไรเกินเนี่ย opto ตัวนี้น่าจะสั่งตัดนะครับ น่าจะสั่ง สั่งให้ ไอ ซี ตัวนี้ตัดการทำงาน คือ protect นั่นเองโดยประมาณนี้นะครับ ก็สรุปแล้ว ก็ไม่มีอะไรเสียนะครับ เกิดจากการหลวมแล้วก็อะไรต่างๆ เราก็ทำความสะอาดนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณเจ้าของนะครับ ที่ได้ส่งบอร์ดมาให้ผมได้ศึกษานะครับ เราก็ได้เรียนรู้หลักการการทำงานนะครับ ของเขาว่ามันจะมีกี่ชุดกี่ภาคนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นชุดแรกเป็น standby ห้า โวลต์นะครับ อันนี้ย้ำก็คือเป็นบอร์ดของเครื่อง อ่า เครื่อง PRINTER นะครับ เครื่อง PRINTER ก็จะมีชุด ห้า โวลต์ ชุด ยี่สิบสี่ โวลต์ ชุด สี่สิบสอง โวลต์นะครับ ก็โดยประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าหลักการซ่อมก็คือว่าถ้าเกิดเสียขึ้นมา เราก็ต้องไล่ชุด พี เอฟ ซี ก่อนอันดับแรกนะครับ เมื่อ พี เอฟ ซี ทำงานแล้วเนี่ย ก็ได้ไฟที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง ถึง สี่ร้อย โวลต์ โดยประมาณนี้อยู่ช่วงนี้นะครับ คือต้องมากกว่า สามร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ที่วัดดูได้คือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า โวลต์ อาจจะอัพขึ้นเป็น สามร้อยแปดสิบ นะครับ ประมาณนี้นะ เมื่อ พี เอฟ ซี ทำงานได้แล้วเนี่ย ก็ต้องไฟ ห้า โวลต์ ก็ต้องออกนะครับ เมื่อไฟ ห้า โวลต์ออกเนี่ย เขาก็จะจ่ายไฟ ห้า โวลต์ออก แล้วก็มาเลี้ยง มาเลี้ยง ไอ ซี ชุดนี้ ชุด ห้า bit converter นะครับ ห้า bit converter จะเป็นตัวสุดท้ายก็คือ ยี่สิบสี่ กับ สี่สิบสอง โวลต์ออกนะครับ ก็โดยประมาณนี้นะครับ สรุปแล้วคลิปนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมานะครับ อาจจะเป็นสาระเป็นประโยชน์บ้างนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องไล่ชุดไล่ภาคอะไรต่างๆนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ